โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ programmer thailand dot com นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เรากำลังอยู่ในส่วนของการใช้งาน MySQL Workbench อยู่นะครับ โอเคนะครับสำหรับใน part นี้นะครับ ผมก็จะพาทุกท่านนะครับ ไปทำการ reverse engineering นะครับ reverse engineering หมายความว่ายังไงนะครับ ก็หมายความว่านะครับ เรามี table อยู่ใน MySQL ลักษณะนี้นะครับ แล้วเราจะทำการ reverse engineering ออกมาให้อยู่ในรูปของ er diagram โอเคนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เราได้ทำการ forward engineering ไปแล้วนะครับ โอเคนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับว่าขั้นตอนในการ reverse engineering เป็นอย่างไรบ้าง โอเคนะครับ อ่า ก็นะครับ ก็อ่า มาเข้าสู่ในส่วนของการสร้างโปรเจกต์ใหม่แล้วกันนะฮะ โอเค ตรงนี้ผมเซฟไว้นะครับ โอเค อ่า จะได้เห็นภาพชัดเจนนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราสร้าง create new project แล้วนะครับ ก็ตั้งชื่อให้มันตรงนะฮะ กับชื่อ table อ่ากับชื่อ schema หรือว่าชื่อ database ในฐานข้อมูลนะครับ ก็คือ my app นะครับ โอเคนะฮะ ก็ใส่นะครับ การเข้ารหัสนะฮะ ยู ที เอฟ แปด Unicode นะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ทำการ reverse engineering ได้เลยนะครับ มาที่ database แล้วก็ reverse engineering นะครับ โอเค กด next นะครับ อ่า มันก็จะไปทำการดึงเอาฐานข้อมูลที่มีอยู่ใน MySQL เรานะครับ แล้วก็ให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเอาตัวไหนนะครับ ตัวนี้มันมีให้เรานะครับ ซึ่งมันติ๊กให้เราอยู่แล้วนะครับ โอเค เพราะว่าเราได้ตั้งชื่อก่อนหน้าแล้วนะครับ ก็กด next นะครับ นะก็รอสักครู่นะครับทำการ retrieval ข้อมูลเข้ามาเรียบร้อย finish นะครับ และทำการ execute นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ อาจจะมี error บ้างนะครับ อาจจะดู log file นะครับ warning previous create MySQL schema my app was found statement ignore นะครับ โอเค อาจจะมี error บ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเค จะเห็นว่าสิ่งที่เราได้ทำการสร้าง entity แล้วก็รายชื่อ field อะไรต่างๆ ที่เราได้สร้างไว้นะครับ มันก็จะถูก reverse กลับมานะครับ พร้อมกับทำ relation ให้เรากลับคืนเหมือนเดิมนะครับ เหมือนตัวก่อนหน้าที่เราทำไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของการ reverse engineering กลับมา แล้วก็ทำการ create table เข้าไปใหม่นะครับ อ่า ใช่ไหมครับ พอ create table เข้าไปใหม่เราก็ทำการ forward engineering กลับคืนเข้าไปนะครับ ก็จะทำการ sync ข้อมูลลักษณะนี้นะครับมาสมมุติว่าเราลืมโปรเจกต์ของ MySQL Workbench นะครับ หรือว่าเรา format ข้อมูลทิ้งไปแล้วทำยังไงโครงสร้างตารางเราไม่มี เราจะไปเพิ่มตารางใหม่เข้าไปนะครับ แล้วก็ไปสร้าง relation เองใน MySQL ใน php MyAdmin นะครับ มันก็ยุ่งยากเสียเวลานะครับ เราก็ทำการ reverse engineering เข้ามาที่ diagram แล้วก็ทำการใส่ entity พร้อมกับสร้าง connection หรือว่าสร้าง relation เข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการ forward engineering ต่อไปได้นะครับ อันนี้ก็จะทำให้เราสะดวกรวดเร็วในการพัฒนาแอปพลิเคชันนะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับ ก็จะช่วยให้เพื่อนๆได้สร้างแอปพลิเคชันที่รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ยังไงก็อย่าลืมติดตามที่ programmer thailand dot com นะครับ แล้วก็อย่าลืมสนับสนุนพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ